รายการ Greenfarm variety ช่วง Inside Farm
ร่วมสนับสนุนโดย
ปุ๋ยเกล็ดเรือใบ ตราเรือใบไข่มุก พืชผลโตทันใจ ใช้ปุ๋ยเรือใบไข่มุก
โคโค่บัคเก็ตความสดชื่นเจาะได้ง่าย ดื่มได้ทุกที่ Product of Thailand by เอ็ม ซี Coconut
ท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงที่สองแล้วค่ะ เป็นช่วงที่นี่เลยค่ะมัคคุเทศก์พิเศษอย่างพี่ปุ๋ย จะพารายการของเราไป insight ดู เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าบุคคลในวงการต้นไม้ที่ทำธุรกิจค้าขายผลิตพัฒนาต้นไม้เก่าแก่อย่างรุ่งนิภาการ์เด้นนั่นน่ะไม่เคยตกกระแส เราจะไม่แตะต้องไม้ที่มันอยู่ในกระแส แต่เราจะดูไม้ที่ยังไม่เคยโชว์ในรายการของเรา
นี่พินนาคด่างทั้งนั้น
สมัยก่อนที่มันเป็นไม้ตัดใบที่สวนพี่ปุ๋ยอะ
ใช่ครับ แต่เมื่อก่อนมันจะสีเขียวล้วนเนี่ยฮะไม่มีด่าง
ใช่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  โอ้โหอันนี้มันด่างทุกใบเลยอะสมไหมเนี่ย
ครับ เขาเรียกว่าด่างคาราเมลฮะ
ด่างคาราเมลมันมันเป็นลูกผสมไหมพี่ปุ๋ยที่มันเกิดอย่างเงี้ยหรือว่ามันเกิด
ครับอย่างเงี้ย ไม่ฮะมันกลายพันธุ์ขึ้นมา
อ๋อกลายนะไม่ใช่ลูกผสมนะ
ครับครับไม่ใช่ครับเป็นกลายพันธุ์ขึ้นมา
อ๋อเป็นกลายพันธุ์พินพินพวกนี้เนี่ยก็อยู่ในพวกฟิโลเดนดรอน
พิน ใช่ครับ เห็นไหมฮะ
การที่เขาแตกใบอ่อนมาเนี่ย
มันมีทุกไซส์ ครับ
แล้วเขาจะค่อยๆฉายแววมา
ค่อยใช่ฮะ คืออย่างเงี้ยยังไม่ชัด
ค่ะค่ะ
เนี่ยพี่ยังมองไม่เห็นฮะต้องให้ออกอย่างนี้ก่อน
อืมอืม ค่ะ
ครับ ถึงจะมองเห็น
ในเมื่อมันเป็นฟิโลเนี่ยการขยายพันธุ์มันต้องแบบตัดหน่ออย่างเดียวใช่ไหม
ครับ มันจะมีรากพี่ แล้วตัดได้เลย
อ๋อ นอกเหนือจากเจ้าพิน
นี่ก็คือเป็นมรกตตัวหนึ่งแต่ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นสตรอเบอรี่
ที่เรา ที่เราคุยกันในในช่วงแรกอะนะที่บอกว่าสมัยเราพัฒนาเอ่อเอาไอ้พวกเอ่อฟิโลต่างๆทั้งซันไลท์มูนไลท์
ครับ ใช่ครับ อ่า
แล้วก็อีกตั้งหลายตัว
แต่อันนี้ไอตัวนี้ไม่ค่อยได้ปั่นตาฮะเป็นตัวยาว
เออ
ตัวปั่นตาก็คือตัวนี้ครับ แบ็คคารินันด่าง
นั่นแหละพี่ยังจำได้เลยว่าหนิงมาพาดูนะสมัยก่อนนะ
ฮะอ่ะ เนี่ยฮะแบ็คคารินันแต่ก่อนนี่จะเป็นสีดำหมดฮะ
แต่มันก็กลาย อืมอืม
นี่มันด่าง คือด่างแล้วมันสวยทุกอันแต่ด่างไม่สวยก็มีขีดสองขีดอะไรเงี้ย
อืมอืม
อันเนี้ยเขาเรียกเบอร์หนึ่ง แล้วถ้าตัวเนี้ยเขาเรียกเบอร์สองพี่
อืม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 
เนี่ยพี่
ไอ้นี่มันก็เกิดจากการที่
ปั่นเนื้อเยื่อแล้วกลายพันธุ์มา
กลาย ปั่นเนื้อเยื่อแล้วกลายทางพี่ปุ๋ยเองมีการนำไอ้พวกไม้ที่ที่เราทำพอตแพนสมัยก่อนเนี่ยไปทำเนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อ ครับ ใช่ แต่ต้องเป็นพันเป็นหมื่นต้นมันถึงจะได้แปลกอย่างเงี้ยสักต้นหนึ่งอะไรเงี้ย
ถึงจะได้แปลกอย่างนี้นะคะมันก็ถือว่าจังหวะที่จะเจอเนี่ยมันหนึ่งในล้านเลยมั้ง
ใช่ครับ
นะคะมันถึงได้ทำให้เกิดความ
แล้วถ้าจริงๆแล้วเอาตัวนี้ไปทำมันก็ไม่ออกมาแบบนี้อีกฮะ มันก็ออกมาเขียว
อืม
ถ้าไม่เขียวก็ขาวไปเลย
อืม อืม
ซึ่งไม่สวยไม่ด่าง
ค่ะเคยลองแล้ว
อ่าจะเป็นอย่างนี้เคยลองแล้ว
เคยลองแล้ว
น้อยนักที่จะได้ด่างแบบนี้
นี่คือคำตอบที่หลายคนแบบข้องใจว่าทำไมราคาของไม้พวกนี้เอ่อมันถึงได้สูงนักเพราะตัวแปรในเรื่องของสิ่งที่จะเป็นหนึ่งเดียวในลักษณะแบบนี้
มันได้ยาก
มัน มันได้ยากมากนะคะ
ครับ และต้นนี้ก็หายากอีกต้นนี้เขาเรียกแองจิล่าด่างบ้านเราจะมีสีเขียวเยอะ
ของต้นไม้
สีเขียวอย่างเงี้ยจะมีเยอะที่มีจีบเนี่ยนี่คือด่างฮะแองจิล่า
ใช่ใช่ใช่ อืม แจ็คพอตมาต้นเดียวเหรอเนี่ยนี่พี่หน่อยจับธนบัตร
ได้ฮะ
ธนบัตรใบหนึ่งหลายตังค์เลยนะธนบัตรที่ถืออยู่
ก็นี่ก็ ใบหนึ่งก็ประมาณปึกหนึ่งอะพี่
<laughs> โอเคเงินหนาอายเลยเดี๋ยวไปดู
อ่า เนี่ย
ตัวอื่นอีก
อันนี้ก็คือผมตั้งเป็นเพชรห้าสีครับเนี่ย
โอ้มันสวยนะเขาเรียก
เขาถ้าเป็นใต้เขาเรียกชะงด
เหรอสวยนะ
ครับ
อ๋อ
ราคาก็สวยครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
แต่อันนี้มันลักษณะลำต้นมันเลื้อยนะดูท่าทางอืม
ใช่ฮะต้องขึ้นเถาขึ้นครับเนี่ยใบมันใหญ่
ต้องขึ้นเขาเนาะ อันนี้ก็เนื้อเยื่อมาเหมือนกัน
ไม่ใช่ฮะตัดแยกอย่างเดียวเนี่ยรอยตัดทั้งนั้นนะพี่ดูดิ
อ๋อ
เนี่ยตัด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 หมดเนี่ย
อ๋อเหรอ ท่านผู้ชมคะดิฉันแวะมาที่นี่นะคะต้องบอกว่านับย้อนไปเนี่ยตั้งแต่ปีปีหนึ่งพอดีเลยค่ะหนึ่งปีเต็มมาปีนี้ค่ะก็มาตามดูว่ากูรูหรือว่าผู้รู้หรือผู้ที่อยู่ในยุทธจักรต้นไม้อย่างพี่ปุ๋ยเนี่ยเธอก็มีอะไรให้ดิฉันได้เรียนรู้ไม่รู้จักจบสิ้น
นี่ก็คือใหม่อีกตัวแล้วครับ
อืม
ตัวนี้ก็คือมาจากตัวนั้นที่เป็นสีเขียวแต่มันเป็นอีก
อืม อีกคอลเลกชันหนึ่งของเขา
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ ต้นแรกที่ได้มาก็คือกลาย
ใช่ครับต้นนี้คือต้นแรก
ต้นแรกที่ได้มาคือกลายจากขบวนการเพาะเนื้อเยื่อ
ครับ ครับ ฮะ
แล้วก็คัดมา
แต่เนี่ยจริงๆเท่าที่ผมรู้เป็นไม้ป่า
จริงเหรอ
มันกลายมาฮะอยู่ในป่าทางใต้อะ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยมันด่างสวยมันเป็นช้างเผือกที่อยู่ในป่าเลยนะ
ใช่ครับ
พี่อยากรู้มากไอ้พาราไซโซอะไรของของของพี่ปุ๋ยเขาเนี่ย ตรงนี้เหรอพี่ปุ๋ย
นี่ครับดงเนี้ยทั้งดงเลยฮะ เนี่ยเขาขายกันเป็นใบนะพี่
ว้าว จริงอ่ะ
จริง
เฮ้ยแต่มันก็จะเจริญเติบโตแบบทางเลื้อย
ขายกันเป็นใบ นี่ไง
รอบนึงเห็นไหม
เลยใช่ไหม
ที่ตัดไปแต่ให้พี่เห็นชัดๆคืออย่างเงี้ยเห็นยอดเนี้ยอย่างเงี้ยสามใบคือตัดแค่นี้ ถ้าห้าใบคือตัดแค่นี้
อ๋อเหรอ สามใบก็คือนับนับหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สองสามแล้วก็ตัดตรงนี้
สามอ่ะตัดใต้นี่ ครับ
สามใบ
ครับ
ถ้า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 หลอดยาวก็นับอีกใบหนึ่ง
ถ้าตรงเนี้ยยาวเขาก็นับอีกอันหนึ่ง
เลอค่ะ เลอค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยพี่
ความเด่นเขา
คือมีสีขาวแล้วก็มีแต้มบางคนเขาไม่ชอบขาวจัดนะเขาดูแต้มอย่างนี้
อืมอืม
เขาดูตรงแต้มที่มันมีแต้มเนี่ยเนี่ยฮะที่เขาดูกันเนี่ย
เหรอ เอ๊ะพันธุ์นี้มันเป็นลูกผสมหรือเปล่าเนี่ยพี่ปุ๋ย
ไม่ใช่อะฮะ
เหรอไม่ใช่ลูกผสมเหรอ
ครับ ก่อนเนี่ยใบเขียวมันมีมานานแล้ว
ไอ้ใบเขียวนี่ใช่ลายหมอกไหมไม่ใช่ใช่ไหมคนละตัวใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะเป็นฟิโลอีกตัว
อ๋อไม่ใช่ไอ้ลายหมอกที่มันเป็นปะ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 
ครับ อ่าไม่ใช่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
เขียวเขียวไม่ใช่นะอ๋อเป็นพี่โลอีกตัวหนึ่งนะเฮ้ยแต่ขนาดใบมันเชฟมันมีทั้ง
เนี่ยตัวเนี้ย ใช่
ทั้งแบบหอมแหลม
แล้วแต่ฮะถ้าเบื่องามจัดมันก็จะอวบใหญ่เหมือนไวโอลินอ่ะเนี่ยถ้าออกงามมันจะออกอย่างนี้
เหรอ นั่นสิพี่พี่ก็เลยตั้งข้อสังเกตเองว่ามันเป็นลูกผสมมาหรือเปล่า
แต่จริงๆแล้วใบมันจะเป็นลูกลูกอย่างนี้ไม่ฮะไม้ใบเบี้ย
นั่น เหรอ
อย่างใบไม่สมบูรณ์เนี่ยเขาเรียกใบเบี้ยพี่อย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ใบเบี้ยออกมาก็เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่คือถือว่ากำลังยอดฮิตยอดฮอตเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ฮะตัดกันเป็นร้อยๆยอดนะฮะ
เหรอคะ
เนี่ยตัดส่งทั้งนั้นนะพี่
โอ้โหสุดยอดเลย
แปลงนี้คือแปลงสำหรับการตัดส่ง
ท่านผู้ชมคะบอกได้เลยค่ะว่าต้นไม้เหล่านี้ที่วันนี้อยู่ในกระแสนะคะล้วนแล้วแต่เขาเป็นพันไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อนชื้นนาทีนี้ค่ะต้นไม้ที่เอ่ออยู่ในความสนใจของหลายๆคนที่เขาสะสมกันนั้นมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนี่คือสิ่งที่เรามาเติมเต็มสาระว่าในเรื่องของต้นไม้กับบุคคลในวงการต้นไม้กัน